5 สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในปี 2024 ถ้าวันนี้คุณต้องการจะเปลี่ยนชีวิตคุณในปี 2024 คุณทำ5สิ่งนี้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุน คุณก็สามารถที่จะมั่งคั่งและสำเร็จได้ 1. ความชัดเจนในเป้าหมาย วันนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ในปี 2024 คำว่าเป้าหมายชัดเจนคือ มันต้องเป็น need ไม่ใช่ want want คืออะไรอยากได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณเป็นคนแค่มีเป้าหมายแค่ want ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ปี 2024 คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยว่าเป้าหมายนี้ปี 2024 คุณต้องทำให้ได้ ไม่ได้ไม่ยอม คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ 2. วินัย วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตในปี 2024 คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีวินัยในการลงมือทำวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดหรือเก่งกว่าคนอื่นก็ได้ ขอเพียงคุณเป็นคนที่มีวินัยมากกว่าคนอื่นในการลงมือทำคุณก็จะกลายเป็นคนสำเร็จได้ เพราะวันนี้ผลลัพธ์ของคุณจะเกิดจากการที่คุณลงมือทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆอยู่ประจำประจำคุณก็จะได้ผลลัพธ์อย่างนั้น ดังนั้นคุณจะเป็นผลลัพธ์ของการที่คุณลงมือทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันจะเป็นชีวิตใหม่ของคุณ 3. โฟกัส วันนี้คุณต้องเป็นคนที่โฟกัสคำว่าโฟกัสคืออะไร คือการจดจ่อกับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงในปี 2024 ถ้าคุณเป็นคนจดจ่อกับเรื่องนั้น เรื่องที่คุณต้องการจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วคุณก็โฟกัสลงมือทำไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามา คุณจะไม่ให้ความสำคัญ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่จะนำพาคุณไปเป็นคนใหม่หรือได้ชีวิตใหม่ในปี 2024 ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่โฟกัสและจดจ่อกับสิ่งที่จะทำให้คุณได้ชีวิตใหม่ในปี 2024 แล้วมันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ 4. คุณต้องเป็นคนที่มีปัญญา วันนี้หลายคนจะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ก็ต้องรอให้มีอารมณ์ก่อน ถ้าไม่มีอารมณ์ก็จะไม่ทำ ดังนั้นถ้าคุณทำด้วยอารมณ์ คุณจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่ถ้าวันนี้คุณใช้เหตุผลในการลงมือทำเอาเหตุผลชนะอารมณ์ว่าถ้าคุณลงมือทำสิ่งนี้ทำเรื่องนี้ทำไปเรื่อยๆทำมันทุกวันทำมันซ้ำๆมันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปดังนั้น คุณต้องเป็นคนมีปัญญา มีเหตุผลมากกว่าอารมณ์ทำงานด้วยเหตุผล เพื่อให้เป้าหมายชีวิตของปี 2024 ของคุณมันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ 5. คุณต้องมีความเพียรพยายาม เพราะความเพียรพยายามมันจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ ความเพียรพยายามคือการที่คุณไม่ท้อถอยกัดไม่ปล่อยไม่ได้ ไม่ยอมจะทำจนกว่าว่าคุณจะไปถึงเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น ผู้พันแซนเดอร์หรือเจ้าของ KFC ที่เรารู้จักกันดี ผู้พันแซนเดอร์เริ่มต้นทำธุรกิจตอนอายุ 65 หลังเกษียณด้วยเงินจำนวนนิดเดียว แล้วเขาก็ทำธุรกิจในสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญที่สุดคือการทอดไก่ เขาก็ไปนำเสนอการทอดไก่ให้กับร้านค้าต่างๆ ให้ผู้คนได้ชิมโดยขับรถไปทอดทุกที่เพื่อต้องการที่จะให้คนซื้อสูตร และให้คนเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับผู้พัน ผู้พันทอดไก่ไปถึง1,009 ครั้ง ยังไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนชอบสูตร ไม่มีคนซื้อสูตร ไม่มีคนมาร่วมทำธุรกิจ ถ้าเป็นคุณ คุณจะหยุดไหม ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำต่อไหม แต่ผู้พันมีความเพียรพยายามทำต่อจนถึงพันที่ 10 มีคนเห็นและมาร่วมทำธุรกิจ จึงทำให้ผู้พันประสบความสำเร็จ นี่เป็นตัวอย่างของการเพียรพยายามที่คุณควรเอาเป็นตัวอย่าง ถ้าคุณมี 5 สิ่งนี้ปี 2024 คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้และได้ชีวิตใหม่อย่างที่คุณต้องการ